อากาศกำลังสบายครับ นี่โชว์เดอ
Yeah. เออสวยมากๆใช่ไหมสวยมาก
สวย not สวย สวย
ๆสวยสวย
สวย สวย
ขอโทษขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับอาจารย์
อาจารย์มีอาจารย์ you call me อาจารย์
Yeah, sorry, sorry, sorry คุณพ่อครับ
Call me dad
sorry คุณพ่อครับ
เออ ครับ
<laughs> Oh, some no, nothing, nothing.
ฮะ What are you เอง ก็สวยนะเป็นร้านเล็กๆไม่เคยมาทานครับเพิ่งทานหมดเพิ่งทานหนแรกนะครับ เป็นเหมือนโรงเตี๊ยม ก็มีพี่ที่สนิทกันสามสี่ท่านนะก็ทำงานที่นี่ก็มาเจอกันตอนที่มาส่งแสนดีครับแล้วก็เลยรู้จักกันมีพี่ท่านหนึ่งทำที่อเมซอน เป็นนักบัญชีเป็นสถาปนิกครับ ที่ซีแอตเทิลนี่ก็แต่ก่อนก็จะมีมีบริษัทใหญ่ก็คือโบอิง เป็นแรกๆเลยเป็นศูนย์ศูนย์กลางของโบอิงเนี่ยแล้วก็จริงแล้วการบินไทยเคยบินมาที่นี่เป็น เป็น จุดแรกๆเลยนะ กรุงเทพซีแอตเทิล ตอนหลังก็ไม่บินละแต่นั้นซีแอตเทิลนี่ก็ดีขึ้นเพราะว่ามี tech ย้ายมาเยอะเห็นว่ามีทั้ง Amazon มี Microsoft นะบิลเกตก็บ้านอยู่ไม่ไกลเนี่ยครับบิลเกต แล้วก็ไอ้เจฟเบซอสก็อยู่แถวนี้เพราะฉะนั้นช่วงหลังเนี่ยคนก็ย้ายจาก ซานฟรานซิสโกจากไอ้ซิลิคอนแวลลีย์มาอยู่ซีแอตเทิลเยอะขึ้น เมืองเองก็ขยายจาก downtown ซีแอตเทิลออกไปอยู่เมืองอื่นเช่นเบลวิลใกล้ๆนะฮะแล้วก็มีเมืองหลายๆเมืองแถวๆนี้แหละที่มี tech อยู่เยอะ อันแล้วอากาศก็ดีฮะฝนตกเยอะหน่อย ถ้าพวกเราเคยดูหนังไอ้ Sleepless in Seattle ไม่รู้ใครจำได้ป่ะ You watch it?
Yeah, watch it. Tom Hanks and Meg Ryan, right?
Yeah yeah You like it? You like it?
เออชอบชอบนะ
ก็คือว่าเมืองมันฝนตกเยอะ แต่ผมก็ชอบนะ ผมว่าบรรยากาศมันสบายๆฝนตก เย็นๆ แล้วก็นั่งกินกาแฟ ออกไปวิ่ง อะไรเงี้ยสบายก็มันเขียวมากเลยฮะเมืองมันเขียวมากเลย แล้วก็ หลายๆอย่างที่ได้ไอเดียเรื่องนโยบายไปก็ได้มาจากเมืองซีแอตเทิลนี่แหละ เรื่อง การแยกขยะเรื่องสวนเล็กๆ Pocket Park เรื่องทางวิ่งนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพยายามพาไปดูทางวิ่ง ที่อยู่ในเมืองก็มีทางวิ่งประมาณร้อยกิโลเมตร ที่ทำให้วิ่งแล้วก็ขี่จักรยานเข้าไปในเมืองได้นะครับ
เดี๋ยว
โอเคไปเดินต่อ
Okay.
แล้วตอนนี้ก็ไปเป็นเป็นเมืองที่มีคนมาอยู่เยอะ แล้วก็มีคนไทยก็เยอะนะครับ ที่มาเรียนที่นี่ U of Washington ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ที่ดีเหมือนกัน แต่ดีเขาเขาเรียนประวัติศาสตร์ แต่ก็มี tech ที่ดีเพราะว่าบิลเกตก็เรียนที่นี่นะ น่าจะ บิลเกตก็ตอนนั้นเรียนคอมพิวเตอร์ที่ U of Washington นี่แหละครับ โอเคนะ พวกเราที่บ้านเป็นไงบ้างครับ สบายดีทุกคนหรือเปล่า นี่วันศุกร์กลางคืนไปเที่ยวไหนกันไหมเนี่ยลองพิมพ์มาด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไลฟ์ตอนไปวิ่งดูว่า บ้านนี้ก็เมื่อเช้าก็ออกไปวิ่งแล้วอย่างที่บอกแต่ว่าพอดีโทรศัพท์มันไลฟ์ไม่ได้ มันมีปัญหาเรื่องโรมมิ่งนิดหน่อยพยายามติดต่อแต่ก็ก็ โรมมิ่งไม่ได้ ก็เลยเอาแสนดีเป็นแอดแอดมินแทนนะแต่คิดถึงแอดมินหมูนะแอดมินหมูก็ถ้าอยู่ก็คงสะดวกกว่านี้แอนดี้ how you feeling?
I'm I'm fine. I'm fine.
Okay.
You can go ahead.
Okay, let's go.
Okay. Watch out.
Okay, let's let's together. Why don't we take picture together?
Oh yeah, sure, no problem. That was
Okay, let's walk. Okay, we crossing the street.
okay.
Okay.
We're crossing the street.
And I think maybe you are should you turn it on the another way?
No, it's fine.
Fine. Okay. All right.
You can let me go.
Okay. So we should go and eat, man. I'm hungry now.
Yeah, should we?
Yeah.
We'll, we'll live stream later.
Okay. So we can
Stay tuned.
just look at the restaurant. Show the restaurant. Barking Frog. น่า รักดีครับ
Bucking Frog, Han Western food.
Western food เหรอ Are you sure? Oh yeah, Western food. Alright. Okay.
Okay.
So we say goodbye to everyone.
Goodbye, everyone.
สวัสดีนะครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
And then uh, tomorrow maybe we live again. Okay. I mean in your ceremony today. Okay.
Tomorrow, today and tomorrow. Don't worry.
Okay. Alright. Okay. Bye.